ต่อเนื่องกันจากคลิปก่อนหน้านี้ที่เราได้พูดถึงปืน KMR จากประเทศสหรัฐเช็กในรุ่น แอล ศูนย์ สอง Spectra ขนาด เก้า มิลลิเมตรกันไปแล้วนะครับ ซึ่งปืนของ KMR นั้นจะเป็นปืนที่มีรูปทรงและระบบการทำงานคล้ายกับระบบ CZ เจ็ดสิบห้า คือเป็นแบบโครงหุ้มสไลด์ที่ให้ความแม่นยำสูง รวมถึงอะไหล่และชิ้นส่วนหลายๆชิ้นก็สามารถใช้ร่วมกับของ CZ เจ็ดสิบห้า ได้ครับ ซึ่งก็เนื่องมาจากผู้ก่อตั้งบริษัท KMR Precision นั้นเคยเป็นพนักงานในบริษัทของ CZ มาก่อนนอกจากนี้บริษัทแม่ของ KMR ก็เป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนอะไหล่ปืนส่งขายให้กับวงการปืนอยู่แล้วด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เรามาดู KMR รุ่น S ศูนย์ สอง Spark กันครับ ซึ่งเป็นปืนสำหรับ training ที่มีรูปร่างหน้าตาและมิติเหมือนกับปืน KMR ขนาด เก้า มิลลิเมตรรุ่นอื่นๆ แต่เป็นขนาด จุดสองสอง LR recoil น้อยและกระสุนมีราคาไม่แพง ซึ่งเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นอย่างเช่นเยาวชนหรือสุภาพสตรีเพื่อฝึกหัดทำความคุ้นเคยกับการยิงปืนครับโครงปืนของ S ศูนย์ สอง Spark ทำจากอลูมิเนียมดูราลูมินนะครับ ส่วนสไลด์ทำจากเหล็กกัดขึ้นรูปจากแท่งเหล็กและอลูมิเนียมทั้งชิ้นด้วยเครื่อง ซี เอ็น ซี ครับ ลำกล้องยาว ห้าจุดห้า นิ้ว ปลายเกลียวแบบ เอ็ม เก้า คูณ จุดเจ็ดห้า thread ครับ น้ำหนักปืนพร้อมแมกกาซีนเปล่าอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัมครับ สำหรับกลไกการทำงานของ S ศูนย์ สอง นี้จะไม่ใช่ระบบขัดกลอนนะครับ ลำกล้องจะยึดกับโครงปืนด้วยสลักคันค้างสไลด์ให้อยู่กับที่ เมื่อยิงกระสุนออกไปแรงดันของกระสุนจะดันสไลด์ถอยหลังเพื่อคัดปอกกระสุนเท่านั้นเองครับ สังเกตดูนะครับว่าการถอยหลังของสไลด์จะถอยหลังตรงๆ โดยที่ลำกล้องจะไม่มีการกระดกเพื่อปลดกลอนครับ ซึ่งเป็นหลักการของระบบ blowback ที่ใช้กันในปืนสั้นขนาด จุดสองสอง LR ที่ใช้แรงดันกระสุนดันสไลด์ให้ถอยหลังครับสไลด์ของปืนก็เลยต้องมีน้ำหนักเบาลงไปด้วยนะครับ สังเกตดูนะครับว่ารอบๆสไลด์จะมีการกัดเอาเนื้อที่ไม่จำเป็นออกให้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า ด้านหลัง ด้านใน เพื่อให้มีน้ำหนักเบาที่สุดและพอให้แรงดันกระสุนดันสไลด์ถอยหลังได้สุดทางครับ นอกจากกัดเนื้อให้น้อยแล้วก็ยังทำสไลด์ให้สั้นครับ และทำส่วนครอบด้านหน้าลำกล้องเป็นทรงสไลด์ไว้เพื่อยึดลำกล้องอยู่กับโครงปืนเพื่อเพิ่มความแม่นยำครับ และสไลด์มีร่องจับกันลื่นทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ รวมถึงสปริง recoil รองรับกระสุน จุดสองสอง LR น้ำหนักเบาสามารถดึงสไลด์ได้ง่ายมากๆครับตัวปืนคางเต็มยาวเสมอสไลด์แต่ทำมาเกลี้ยงๆไม่มีรางติดอุปกรณ์นะครับสำหรับกลไกการทำงานของปืนจะเป็นแบบ Double และ Single Action นะครับยิงได้ทั้งสองแบบและมีร่อง hub cock ตามมาตรฐานแบบ CZ ครับ คันห้ามไกมีให้ทั้งสองข้างนะครับ ข้างขวาใบ safe เรียบไปกับโครงปืน ส่วนข้างซ้ายใบ safe ปีกใหญ่ทำหน้าที่เป็นที่พักนิ้วโป้ง และเพื่อให้ใช้นิ้วโป้งดันคัน safe ขึ้นลงได้สะดวกครับ ศูนย์หลังทรงต่อสู้ปาดลบมุมใบศูนย์ไม่ให้เกี่ยวเสื้อผ้า ปรับสูงต่ำได้ และคอปรับซ้ายขวาได้ด้วยนะครับ ด้านหลังของสไลด์จะมีการเซาะร่องลดน้ำหนักออกครับ และติดตั้งอยู่บนแผ่นหลังสไลด์นี้ ซึ่งสามารถถอดออกเพื่อใส่ plate และติดกล้องจุดแดงได้ด้วยครับ ส่วนศูนย์หน้าจะเป็นทรงสูงแบบ Co-Witness นะครับ สามารถมองผ่านกล้องจุดแดงได้ และฝังแท่งไฟเบอร์ออปติกสีแดงขนาด หนึ่งมิลลิเมตรมองเห็นเด่นชัดและช่วยนำสายตาในการจัดศูนย์เร็วๆได้ดีครับ มาดูที่ด้ามนะครับ หน้าและหลังด้ามจะมี checker ละเอียดครับ ประกับด้ามอลูมิเนียมมี checker เต็มพื้นที่ ชุบผิว anodize สีดำตัดกับสีทรายของโครงปืนนะครับ และบริเวณคอด้ามปืนคอด ซึ่งรูปทรงของด้ามจะคล้ายกับด้ามของ CZ Shadow สอง จับได้กระชับมือดีครับ และท้ายด้ามมีหงอนยื่นออกมาเพื่อป้องกันง่ามมือของผู้ยิงจากการถูกสไลด์บาดในกรณีที่ grip ปืนสูงมากๆด้วยครับสำหรับในส่วนของไกปืนนะครับจะเป็นทรงไกโค้งเกือบตรงครับ หน้าไกแกะ checker แนวดิ่ง มีหมุดหยุดไกหรือ Trigger Stop นะครับ ระบบไก Double Single เหมือนกับ CZ เจ็ดสิบห้า ทั่วไปครับ ซึ่งทางโรงงานได้ปรับแต่งไกขัดลื่นและเซตสปริงมาเรียบร้อยจากโรงงานแล้วนะครับ feeling ของไกก็จะค่อนข้างลื่นและคม โดยเฉพาะไกซิงเกิลครับ ระยะ reset ไกสั้นและเบาดีมากนะครับชั่งน้ำหนักไก double ได้ สิบเอ็ด ปอนด์ครึ่ง และ single action สาม ปอนด์ครึ่งครับ รวมถึงปลายด้ามจะมีการผายด้านในเพื่อให้สามารถเปลี่ยนแมกกาซีนได้ง่ายและแม่นยำ การเสียบแมกกาซีนเข้าไปเพื่อให้ล็อกก็ไม่ต้องออกแรงมากด้วยนะครับ เสียบและปลดแมกกาซีนได้อย่างนุ่มนวลครับ ทั้งนี้ก็เนื่องมาจากแมกกาซีนของ KMR S-02 นี้ทำมาจากพลาสติกและมีความจุเพียง สิบ นัดเท่านั้นเองนะครับทำให้เราไม่ต้องออกแรงกดมากครับ นอกจากนี้แมกกาซีนก็ระบุว่าใช้กับ CZ เจ็ดสิบห้า เอส พี ศูนย์หนึ่ง และ CZ Shadow สอง ซึ่งใช้กันได้กับแม็กสำหรับชุด Conversion ของ CZ Shadow ครับในการบรรจุกระสุนเข้าแมกกาซีนก็จะมีแป้นสำหรับกดลิ้นลงเพื่อช่วยให้บรรจุกระสุนได้ง่ายแบบนี้นะครับสำหรับการถอดปืนครับเริ่มต้นจากการตรวจสอบรังเพลิงให้เรียบร้อยก่อนนะครับว่าไม่มีกระสุนอยู่ข้างใน ดึงสไลด์ถอยหลังมานิดนึงให้จุด mark ที่สไลด์และโครงปืนตรงกันนะครับจากนั้นถอดสลักคันค้างสไลด์ออกและดันชุดสไลด์ออกทางด้านหน้าของโครงปืนครับถอดชุดสปริง guide rod และหลอดครอบสปริงนะครับปลายลำกล้องส่วนครอบด้านหน้าจะมีสลักเล็กๆอันนี้นะครับดันสลักออกและถอดส่วนครอบลำกล้องด้านหน้าออกเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับซึ่งเจ้าตัวส่วนครอบด้านหน้านี้ออกแบบมาได้เจ๋งมากเลยนะครับสลักตัวนี้ถอดง่ายแบบไม่ต้องออกแรงเลยครับและทำหน้าที่เพียงแค่ขัดกับร่องบนลำกล้องแค่นี้ครับซึ่งไม่ต้องกลัวหลุดหายเพราะว่าเมื่อใส่ชุดสไลด์เข้ากับโครงปืนแล้วสลักจะถูกรางสไลด์ครอบไว้อีกชั้นหนึ่งครับในส่วนของลำกล้องจะเป็นเหล็กสอดในท่ออลูมิเนียมนะครับและบริเวณรังเพลิงหุ้มแท่งยึดอีกชั้นหนึ่งรวมถึงปัดเงาทางลาดป้อนกระสุนมาเรียบร้อยครับปืนมาในกล่องพลาสติกบุฟองน้ำนะครับมีคู่มือการใช้งานให้นะครับตัวปืนครับแถมแมกกาซีนจุ สิบ นัด สาม อันครับสปริง recoil แดงสำหรับลูกความเร็วสูงแบบ High Velocity นะครับส่วนน้ำเงินสำหรับลูก Subsonic ครับและดำที่ติดปืนสำหรับลูก Standard ครับน้ำมันหล่อลื่นปืนกับ Loctite ครับและชุดแส้สำหรับทำความสะอาดลำกล้องครับสำหรับการยิงทดสอบนะครับลองยิงทั้งกระสุน .22 lr แบบ Standard และความเร็วสูงแบบ High Velocity นะครับไม่พบอาการติดขัดตลอดการทดสอบครับและตัวปืนมีความแม่นยำดีมาก คุณภาพงานผลิตของปืนอยู่ในระดับ custom ครับตัวปืนและคันบังคับต่างๆก็มีความเหมือนและอยู่ในตำแหน่งเดียวกับปืนระบบ CZ เจ็ดสิบห้า นะครับ recoil ของปืนน้อยมากน้ำหนักของปืนกำลังดีไม่หนักจนเกินไปสำหรับการ training ผู้เริ่มต้นหัดยิงปืนอย่างเช่นเยาวชนและสุภาพสตรีนะครับซึ่งเมื่อยิงจนคุ้นเคยแล้วก็สามารถขยับขึ้นไปเล่นขนาดกระสุนที่ใหญ่กว่านี้อย่างเช่น เก้ามิลลิเมตรในอนาคตได้อย่างมั่นใจครับรวมถึงใช้ยิงเล่นเพื่อการสันทนาการได้อีกด้วยครับขอขอบคุณปืนจรัญเชียงใหม่กันเซอร์วิสเซ็นเตอร์ผู้ส่งทดสอบ บริษัทไทยอาร์มส์ บริษัท Bullet Master สนามยิงปืนกองบัญชาการศึกษาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และอ่านบททดสอบปืน KMR S-02 Spark ขนาด .22LR อย่างละเอียดโดย ดรพนิสวนชำนาญเวชได้ใน นิตยสารอาวุธปืนฉบับ ห้าแปดสี่ มิถุนายน หกหก และสั่งนิตยสารได้ที่ช่องทางเหล่านี้ครับ และอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่องรีวิวของผมไว้เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดรีวิวปืนดีๆที่น่าสนใจครับ